ยี่สิบสี่ทับหนึ่ง ทำตัวเราเองให้ดีขึ้น หลังจากที่ผมเป็นคนที่ทำการบ้านเอง มาตามลำดับจนถึงขั้นนี้นะครับ ก็มาทำการบ้านต่อ ทั้งเจ็ดจุด อย่างชัดเจนแล้ว คือเข้าใจด้วยตัวเองแล้ว ว่าเห็นภาพที่จะดีได้อย่างชัดเจนแล้วสำคัญของคนนะพี่ ต่อจากที่เราจ้องจะดีอ่ะ การที่เราจ้องจะดีบ่อยๆเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆปักหลัก สำคัญที่สุดของคนเราก็คือในเรื่องของกรรม หรือกฎแห่งกรรมนี่แหละ เราปักหลักว่าเราจะดีหรือยัง เราเข้าใจคำว่ากรรมพอเพียงพอหรือยัง เมื่อไม่เข้าใจก็ต้องไปค้น จากนั้นนะครับ ก็จะมีอยู่สองงานที่ผมทำก็คือ ตีแผ่ความชั่วของตัวเอง เน้นสำคัญที่สุดคือบอกกับตัวเอง คือเราไม่หลอกตัวเอง แล้วก็บอกกับคนใกล้ตัว คนที่อยู่กับเรา ว่าเรายังมีข้อความชั่วแบบนี้อยู่นะ จากนั้นเนี่ยย้ำทำดีสาม ดีสามก็คือ การที่เราเนี่ย คิดดี พูดดี และทำดี เอาแค่นี้ครับ พยายามทำให้ได้แค่นี้ ต่อไปครับ เพื่อให้ง่ายขึ้น ก็จะเข้าสู่จังหวะหรือโหมดของชีวิตของเรา ก็คือ อยู่ๆก็ดี ให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อยู่อยู่อยู่ก็คิดดีพูดดีทำดีง่ายๆนะครับ ต่อไปก็ปรับให้ดี ปรับให้ดีก็คือบางครั้งเนี่ย บางสิ่งบางอย่าง เราอาจจะต้องไปโกรธคนอื่นเขา หรือไปไม่ชอบ หรือบางอย่างทำให้เราไม่ดี เราก็ปรับให้มันมาดีทันทีตอนนี้นะครับ จากนั้นตัวที่สาม การที่ทำให้ง่ายก็คือล้อมรั้วนะครับ ล้อมรั้วก็คือกำหนดขอบเขต กำหนด ห่วงเวลา อย่างผมของผมก็ไม่ได้ดีตลอดชีวิต แต่ดีแค่ตอนนี้และห่วงนี้ ลองไปพิจารณาดูครับ แต่แค่นี้แหละ ที่ถามว่าผมจะทำดีได้แบบเป๊ะๆแบบนี้ไหม ก็ไม่ แต่ผมก็ย้อนกลับมาทุกวันนะครับ เพราะมันง่าย เราปักหลัก เพราะว่ามันง่ายไงครับ ผมทำไม่ได้หรอก แต่มันง่ายตรงที่ว่าเราย้อนกลับมา เราได้ปักหลักกรรมดีหรือยัง อ๋อ ที่มันเป็นอย่างนั้นสมองเราทำงานผิดพลาด เพราะว่าเรากักความชั่วของเราไว้อยู่ เราแอบไว้อยู่ เราหลอกแฟนของเราอยู่ แทนที่เราจะพูดไปตามความเป็นจริงแล้วปรับความเข้าใจกัน แต่เราอาศัยชั้นเชิงอย่างเงี้ยนะครับ แล้วการทำดีไม่ใช่เรื่องซับซ้อน สิ่งที่จะหลุดออกจากปากของเราเนี่ย มันดีหรือยัง ไอ้ที่คิดอยู่นั้นน่ะ มันใช่ความคิดของคนดีไหม ไอ้ที่จะไปโกรธเขาอะ ที่เห็นเขาเอาเปรียบเรา แล้วก็เรามองว่าเขาต้องโดน โดนอะไรสักอย่างอะ กรรมต้องตอบสนองเขาอะ มันใช่ความคิดของคนดีจริงๆไหมนะครับ แล้วตอนนี้เราได้ทำดีหรือเปล่า ซึ่งการทำดีผมบอกแล้วว่ามันเป็นเรื่องของเล็กๆน้อยๆ เล็กๆน้อยๆ เราได้เดินดีหรือยัง เราได้ไป กินข้าวแบบดีๆหรือยัง เราได้เลิกทำชั่วที่ทำอยู่ตอนนี้หรือยัง นั่นก็คือถือว่าเป็นการทำความดีนะครับ หยุดและเลิกความชั่วได้ทันทีอ่ะ แล้วก็พูดซ้ำนะครับ อยู่ๆก็ทำดีไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปคิดมาก แต่ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรหนักหนาก็ปรับให้มันดี ง่ายที่สุดที่ผมทำวิดีโอเนี่ยเพื่อล้อมรั้ว ทดลองนะครับ ที่บอกคัดคนเข้ายากมากๆ ออกง่ายมากๆ เพื่อที่จะให้ทำดีได้สะดวกนะครับ ใครล่ะที่จะมาตีแผ่ความชั่วต่อกันและกัน ไม่มีหรอกครับ มันหาได้น้อย แต่ในเมื่อมันเป็นการทดลองอะพี่ มันเปิดแล้ว อย่างถามว่าคนเราจะพัฒนาสติปัญญาให้ยอดเยี่ยมได้ยังไง ขั้นแรกอะ เราทำอารมณ์ความรู้สึกของเราเนี่ย ให้ดีพอหรือยัง ก็คือเป็นอารมณ์ความรู้สึกดีๆ ที่มั่นคงอะพี่ ที่มั่นคงทรงพลังด้วยอะ จากนั้นเนี่ยเราดูความเป็นจริงพี่ ดูความเป็นจริงที่เกิดขึ้น อย่างถ้าให้ผมบอกตอนนี้เนี่ย พอดูความเป็นจริงปุ๊บเนี่ย คนเราเนี่ยผลิตเครื่องบินได้จริงหรือยัง หรือว่าเราต้อง ไปพึ่งพาคนอื่นเขาอะ ผมไม่ได้บอกว่าผมเก่งนะ แต่ที่ผมชวนพี่ๆคืออะไร ก็คือชวนพวกเราเนี่ย มา ทำให้เป็นของพวกเรา แล้วค่อยๆต่อยอดไป โอเคไหมครับ ก็ฝากดูวิดีโอขั้นต่อไปนะครับ ยี่สิบสี่ทับสอง พึ่งพา กันและกันกับแค่บางคน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ มือข้างนี้เจ็บ <laughs> ขึ้นมาลำบากมันเคล็ดครับ